คิตตี้ครับ
เบนเทนมาให้พี่เพิร์ดได้นะครับผม
ไอพีต้าเขาชอบ Hello Kitty
เอาจริงๆเบนเทนเมโล
มี
ไมเมโลดี้
ฉันเหลือฉันเหลือ
ชั้นหนึ่ง
เห็นไหม ありがとうございます
ทุกคนครับ กลับมายัง
คือว่าจะบอกนะว่าหายตอนโรงแรมอะ
ทุกคน ผมหายไปกันตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
เขาพูดเยอะมากเลยนะตะกี้
ผมพูดกันเยอะมากเลยนะทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไอ้เนี่ยโถเน่าอยู่ไหน
เดี๋ยวเราไลฟ์หายไปตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย อะไรอะ หายไปตั้งแต่เข้าลิฟต์พี่
ผมพูดกันนานมากผมไปอยู่กันอยู่กลางสี่แยกมา
ไปอยู่กันกลางสี่แยกแล้วพูดกันเยอะมากโอ้ตายแล้ว
อันนี้พูดจริงไหมเนี่ย โอ้โหเอาอิงไม่เปิดเน็ตไง
โอ้โห
นี่ผมจะรีวิวต้าก่อนตะกี้พูดตั้งนานตะกี้ว่าแบบไลฟ์อยู่
อ่ะ
ต้า
อีกรอบเนาะเอาอีกรอบใช่ไหม
อ่ะเจอเข้าไหม
คือขอเล่าก่อนทุกคนตอนแรกอ่ะผมอยากแค่มาไลฟ์ที่ห้องเล่นๆชิวๆ
เออ
มา
เอา
พาลงมาเซเว่นเลย
น้ำได้ไหม
เอาก็ได้พี่
ถั่วเน่ามันไม่มีอะนะโตมันหายไปไหนวะ
โอ้ย yes ไม่มีโดนัล <laughs> ขอให้ไม่มีขอให้ไม่มี เรากำลังทำภารกิจหาถั่วเน่ากันอยู่ครับทุกคน ตอนนี้ พี่เบิร์ดอยู่ไหนเนี่ย เจอปะ
พี่ว่ามีสรุปว่าเราหายไปตั้งแต่ลิฟต์เลย
ใช่
โอ้โห
โอ้ยโอ้เข้าเลย
ต้า Hello Kitty
เราหายไปตั้งแต่เข้าลิฟต์พี่ ค้าง น้อยอ่ะ น้อยอ่ะแต่ไม่มีใครไม่มีถั่วเน่าตอนนี้
ไอโน เออนั่นตกไปไหนอะ
หรืออันนี้ไม่มีเปล่า
เฮ้ยเอาไอ้นี่มาอันนี้อร่อย
ได้
นั่นแหละ
ก็ได้
เขาปั้น
ขอปัน
นัตโตะไหนวะ โอ้ไม่มีนัตโตะเนี่ยมันเดินหาทั้งโตเกียวเลยบอกเลยคืนนี้ไม่นอน
ไม่มีนัตโตะ เดินคนเดียวนะพี่ ผมไม่เดินกับพี่นะ <laughs> ตายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาสามแพ็คเลยทำไงวะ
มันมีได้ยังไง
นี่
เอาไปแจกพี่จูกับพี่ฟอส
เออ
เอา
เอาเก็บไว้กัน
เออ
เอาอะไรเดี๋ยวพี่หยิบให้
แล้วผมต้องกินกับพี่จริงๆใช่ไหม
ไม่ พี่ไม่กิน
โอ้โห เอาคนละคำคนละคำกับผมดิมาดิ ผมไม่เอาอะไรอะพี่ผมกินอันนั้นกับพี่พอละ เฮ้ยจริงจังปะเนี่ย โซเดียมนะเว้ย
ไม่เป็นไร อย่าไปซีเรียสนะ
<laughs> Life is free
เอาน้ำไป
น้ำ ไม่เอาอ่ะเอ้ยผมเอาแซนด์วิชดีกว่า ทุกคนคงงงนะฮะว่าตอนนี้เรากำลังไลฟ์ทำอะไรอยู่ เรา กำลังไลฟ์ซื้อของในร้านสะดวกซื้ออยู่ครับ ก็ ถามว่ามาจุดนี้ได้ยังไงผมก็งงเหมือนกันนะฮะเพราะว่า ตอนแรกที่คุยกันไว้คือจะไปไลฟ์ที่ห้องนะฮะ แป๊บเดียว นะ ไปไปมาๆก็ มาหยุดอยู่ที่หน้าแซนด์วิชแล้ว
เอาเลย
เอาแซนด์วิชอย่างเดียวพี่
มา
ไป
เค้กมิน
เย่ โทษนะ คุณหนูไม่แต่งตัวไม่นัดกระหม่อมเลยอ่ะ คุณหนูแต่งตัวไม่นัดกระหม่อมเลยใส่เสื้อฮู้ดใส่กางเกงใส่รองเท้า <laughs> แล้วตัดภาพมาที่ผมเสื้อยืดเกงช้าง slipper ไหนไหนคุณมีอะไรอยากจะพูดไหม ไหนหลอกผมมาเนี่ย
Love you ตาตา
<laughs> ขอบคุณนะ
โอ้โหเราหายไปนานมากเลยที่เราพูดกันอยู่หน้าสี่แยกอะไรก็ไม่มีเลย
ก็ไม่มีเลยพี่สักพักนึงเลย <laughs> พูดเยอะด้วย
ไอ้ตาไม่ยอมเปิดเน็ตด้วย
โอ้ยพูดเยอะด้วย
อ๋อ thank you ありがとうございます
อะไรนะ สมา
บอกว่าจะเอาถั่วไหมครับ
ตลกจริงๆเลย แต่เอาจริงๆที่ญี่ปุ่นนี่ feel ดีมากทุกคน ยังคุยกับพี่เพิร์ดอยู่เลยไป เรียบร้อย
เดี๋ยวนะ
ช่วยถือไหม
ไม่เป็นไร ดูบรรยากาศมันดีจัดเลย
ดีมาก คือไปตรงไหนก็สามารถถ่ายรูปได้
ใช่
เอางี้
เมื่อกี้ <laughs> มีคนญี่ปุ่นยืนอยู่ข้างๆแล้วต้านี่บอกเลย
<laughs> นี่
โชว์รองเท้าดิโชว์นิ้วโป้งโชว์นิ้วโป้ง นิ้วโป้ง นิ้วโป้งตาต้าท้าลมนู่น
แหม
นี่
โคตรแย่ ก็เดี๋ยวบอกตอนแรกจะมาไลฟ์เฉยๆไลฟ์เฉย
สรุปว่าเห็นพี่ปลอมตัว
ๆฮะยังไม่เห็นเอาใหม่เอาใหม่
สุดปลอมตัว
เอาผม นี่
มันก็มาด้วยกันได้ก็บอกเมื่อกี้
ใครเนี่ยใครเนี่ยเฮ้ย
คุณเพิร์ด
อ๋อเพิร์ด
เองคุณเพิร์ด นี่เราหาที่นั่งกินนะโตะเลย
อ่ะ สรุปผมต้องกินใช่ไหม
ต้องกิน ของดีอ่ะนี่พี่ไม่ปล่อยให้พลาด
โอ้โห ไปไหนเนี่ย อ่ะ
ยืนตรงเนี้ย
นั่งกินตรงนี้ไหม ยืนด้วย
เดี๋ยวยืนกินเนี่ย
อ๋อยืนกินโอเคได้
แต่ต้าสัญญาห้ามอ้วก
แต่มีที่นั่งกินนะ
อะไรนะ
ได้สัญญาสัญญาสัญญา
โอ้ยไอปอนเนี่ยไม่ยอมกินเลยตอนพี่กิน
จริงเหรอ
จริง
แล้วอันนี้คือพี่ชอบหรือพี่ไม่ชอบ
อะไรนะ
พี่ชอบหรือพี่ไม่ชอบ
ไม่คือเขาชอบมากกินได้ไปเขาข้ามถนน
อ๋อชอบ ยืนตอนแรกจะยืนกินไม่จะข้ามถนนข้ามอะไรวะ
งงไหม
ไปไปไป ผมไปกับพี่ได้ตลอด
แต่บ้านเขาสวยจริงหมายถึงว่าแบบแสงขนาดแสงกลางคืนอะแสงจากไอ้หลอดไฟอะ
สวยมาก ใช่
เบื่อไปวะ
แต่ว่า มันสามารถถ่ายรูปได้ทุกตรงเลยอะ
มุมสวยหมดอะสะอาดมาก
ใช่บ้านเมืองเขาสะอาดจริง
นี่นะตกตาต้า
อันนี้เพอร์ต้าไม่ใช่เหรอต้องกินด้วยกันไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ เออไม่เป็นไรวะเนี่ย
นัตโตะเพอร์ต้า
วันนี้พี่ให้เองเป็นพี่ต้าเลย
โอ้โห
ไม่เป็น Hello Kitty Hello Santy มาเนี่ยไม่เอา
แหม แหม
โอ้โหแค่กินอะแค่กินก็ดีกันยังไง
เดี๋ยวดมดมดม อ๋อ เดี๋ยวดมดม
แต่มันเปิดไงวะนี่
ทุลักทุเลมั้ย
อือหือ
อือหือ
เก็บกัน
ผมช่วยไหม
อ่ะ ยัดให้หน่อย
อย่า
โอเค ใส่ซอสไป
เพิ่มความแย่
ใส่ซอส
เอา
ไปเลย
อันไหนอร่อยกว่า
เรากลับไปตรงแสง
อันไหนอร่อยกว่าถ้าใส่ซอสหรือไม่ใส่ซอส
อะไรนะ
แล้วใส่ซอสหรือไม่ใส่ซอสอร่อยกว่า
คือใส่ซอสมันก็อาการดีขึ้น
อาการดีขึ้น
อาการดีขึ้น
งั้นลองกินแบบไม่ใส่ซอสก่อน
เขาจะ ให้เจาะเนี่ยเดี๋ยว
ปึ๊บ
เจาะ
เสร็จปึ๊บ
ดึง
ยังไงต่อ
นี่
อ๋อแล้วก็ดึงถุงออก แล้วก็เอาซอสออกก่อนปะ
อื้อหือ
อือหือเดี๋ยวนะ อืม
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 รักทุเรียนเหมือนกันนะเรา
อืม ที่วางดีๆมีไม่วางเนี่ยข้างหลังเนี่ย
โอ้โหโชยุหกใส่ปากพี่โคตรเค็ม เฮ้ยแต่มันก็ไม่แย่นะอร่อยนะ
แค่โชยุไงพี่
แค่โชยุ
กินแค่โชยุได้ไหมล่ะ
ไม่แต่คนญี่ปุ่นเขาบอกว่ามันจะนัว
อืม
ๆแต่คนไทยนี่ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ ผมคนไทยครับพี่
อ่ะ แค่นี้แหละ
อืม ดึงออกไม่หมดด้วยนะ
เริ่มแล้วเริ่มก่อตัวไว้
ผมน่ากลัวมาก
คนดู16,000เลยเหรอ
ฮะ สวัสดีนะครับ 16,000 คนกำลังดูพี่คนนัตโตะอยู่ตอนเนี้
คนนั้นโตะไง
ย อ่ะ แล้วพี่กินด้วย
อะไรนะ
คนเสร็จแล้วกินแบบอูมามิ
เอ้ยมันก็ไม่แย่ต้า
จริงเหรอ
หอมหอมแต่จริงเขาบอกว่ากินกับข้าวมันจะอร่อย
เฮ้ย งั้นลองเลยไหมพี่
อ่ะตา
อ่ะพี่ลองเลยอ้ำ
เองก่อนเลย
อ้ำก่อนเลยพี่อ้ำ
เออ
อ้ำก่อน
อ่ะ
อ้ำพี่กับ
มามีคนเขินเลย เราแพ้เลยเนี่ย สมัยก่อนพี่ไม่ได้เลยว่าถ่ายวอล์กเลยอ่ะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ตาต้าครับนี่ครับ
ไม่แล้วอันนี้พี่กำลังเนียนอยู่
คือแบบไม่ได้อ่ะ
ผม คนละครึ่งคนละคำคนละคำ
เอาคนละครึ่งโอเคถ้าตาชูดปุ๊บพี่ชูดตามเลยอ่ะ เอาหนึ่งสองสาม
อ่ะ
เคี้ยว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  เคี้ยว เคี้ยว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 
โอ้ย
อร่อยอ่ะ เคี้ยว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  เคี้ยวกลืนกลืนกลืน กลืนตาตานี่นี่ตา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  เป็นไง หอมไหม ครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกเหมือนกัน มันเป็นไงรส
ผมอยากบ้วนน้ำลายทิ้งเลยเหรอเนี่ย
ไม่แต่บางคนชอบคือชอบเลยนะเว้ย
หรอ
ใช่
ใครชอบ
แต่พี่ไม่แล้วหนึ่ง
อ่ะพี่ลอง
ไม่
แหม
น้ำมีน้ำอยู่ในนี้มีชาเขียวอยู่ มีซื้อมาเผื่อไว้
โอ้ขอบคุณนะพี่
เอาขนมกิน
ซื้ออะไรที่มันพอกินได้มาให้ผมด้วย
Hello Santa
โอ้โห
มันคนดู18,000
มันเกินคำบรรยายอ่ะพี่เมื่อกี้
ดูเพอร์ต้ากินถั่วเน่ากันตอนนี้
พี่มันเกินคำบรรยาย
เหรอมันหนักเลย
มันหนักเลยพี่อ่ะพี่มา ผมว่าแค่อธิบายอย่างเดียวอ่ะ
โอ้โหได้เว้ย
คือพี่อ่ะไม่เข้าใจหรอก
อะไรนะ แล้วเองบ้วนลงไปในนั้น แล้ว เองจะตักขึ้นมาให้พี่กินต่อไอ้เชี่ยแล้วโอ้โทษครับ
ไหน ไอ้ อุ้ย
นาโตะแม่
เพื่อนเหรอ
งเต็มกางเกง
อุ้ยเย่ เย่ อ่ะพี่ผม
เหม็นจริงตา
เย่ เย่
เหม็นเสื้อมีจำกัดด้วยเอามาน้อยมาก
ต้องใส่อีกปะเนี่ย
ไม่ได้โทรศัพท์ใครเนี่ยโทรศัพท์ตาเลยถือไป
โอ้โห ไม่เราเสื้อนี้ต้องใส่ต่อไหม
เอามา อะไรนะต้องใส่ต่อเพราะมีจำกัด
ผม
อันนี้คำนี้เพื่อนน้องชายผม
เอามุมที่ไม่โดนเลยพี่ไม่โดนที่ผมบ้วนลงไป
เอาเล็กๆๆสักคำ
เฮ้ยเขียวอ่ะเขียว เฮ้ย เฮ้ย กลืนเหรอ
คืน
เฮ้ย
อันนี้
What?
ดี
เฮ้ย คนจริงทำไม่ได้วะ
โดนบ่อย โดนบ่อยตั้งแต่เด็ก
ใช่เหรอเดี๋ยวผมลองอีกคำหนึ่งดิ
มันไม่แย่ถ้ามันกินข้าวกับไข่ที่เรากินกันตอนเย็นอ่ะ
เหรอ
มันไม่แย่
ผมลองเคี้ยวด้วย
ลองเคี้ยว เยอะๆเยอะๆต้าเยอะๆ อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้ยทุกคนไม่ไหว สงสารน้อง แล้วดูชุดแก พร้อมนอนเนี่ยกางเกงช้างกางเกงช้าง
เฮ้ยแล้วหยุดซูมดิ โอ้โห นี่ก็แผนกล้องมาจังเลย
เอามุมนี้ต้าชอบมุมวัยรุ่น
โอ้โหมุมวัยรุ่นเลยไป 2K เลยเนี่ยนี่ เอ้ยพอแล้ว
เอ้ยแปลว่าคนไม่เห็นตอนเองนั่งอยู่ในลิฟต์แน่เลยแบบ
ไม่น่าพี่
แล้วแบบโอ้โหเซ็งเลย เธอพลาดช็อตเด็ดมากๆทุกคน เปิดไฟกันยังเพิ่งถ่ายรูปเก็บอุ้ยมันเหนียวมือมากเลยมันเหม็นสุดเลยอย่าไปจับเลยนะ
อย่าพึ่งดีกว่าแหมแต่จับโทรศัพท์ผมสั่นเลย
ฝั่งนั้นคนเยอะมาก
ฝั่งนี้ ไปพี่
กลับมาเถอะ
ไปกลับกันเถอะ ถึงเวลาละ พอแล้วเลิกจับแล้วนะ โทรศัพท์ผมอะ
เอา นิ้วบนนี่มี3 นิ้ว
เลิก เอา
ได้ไอ้นี่ตาชอบ
ขอบคุณนะครับแต่ว่า
โคตรชิว
เฮ้ยพี่มันข้ามไม่ได้ตรงนี้
อะไรนะ
ข้ามตรงนี้ข้ามมาล่าง พี่เอามา
ค่อยๆดูแล้วอ่ะไม่เป็นไรแต่เอาน้ำมาน้ำ
เออ
แต่นาโตะไม่เอาเลย
น่าโตอยู่
นาโตะเอาไปเก็บ
อ๋อไม่เอาแล้วนะ
นาโตะเดี๋ยวให้พี่ฟอสกับพี่จูกิน
เออเดี๋ยวรอดูคลิปนะทุกคน เดี๋ยวเราจะโทรถ่ายมา
ไม่ลังเกงพี่โคตรเหม็นเลยนะ
จริงเหรอ
แม่งนาโตะแม่งหยดเป็นก้อนเลย ก็ชุดเราชุดมีจำกัดอีก
เพิร์โต
ตาโตะ
เพิร์โต
ทุกคนพวกเรามีแฟนคอนด้วยนะ
ใช่ครับ
ได้ให้เราไปโชว์กินนาโตะบนเวที
<laughs> อย่าเลยเดี๋ยวจะมีคนอ้วกตรงเวทีตรงรถ นี่โรงแรมอยู่
นี่ฝั่งนี้
มันเข้าทางข้างหลังนี้ได้นะพี่ ไม่ได้ละปิดละ
ไปนี่เลย เหรอฮะ ไอเนี่ยราเมงเจ้าเนี้ยแปลว่าแม่งดังจริง
ผมเคยกินแล้วพี่ร้านเนี้ย
ดีนะ
ดี
คืออยากกินราเมงมากผม แล้วคือตอนเย็นไปกินชาบูแล้วมันอิ่มง่าย แต่แบบไม่ได้จอยกับชาบูมากแต่ราเมงนี่คือที่สุด
เราลงเครื่องมาพูดเลยอยากกินราเมง
ไอ้โบเองก็ชอบนะ
ชอบพี่
ใช่ไหม
ที่สุดแล้ว แต่ร้านเนี้ยอร่อยเคยกิน
แต่คนต่อตั้งแต่เย็นยันตอนนี้ยังแน่นเลย
ใช่
เนี่ย
ร้านนี้ทุกคน แนะนำใครมานะฮะ
แต่นาโตะนี่แนะนำไหม
นะก็แนะนำนะ อาจจะมีบางคนชอบบางคนไม่ชอบแล้วแต่คนไป
เท่าไหร่วะ 1,200 เยนเฮ้ยได้อยู่นะเนี่ย
ได้ อร่อยให้เยอะด้วยพี่ ชิวๆครับ feel like home
<laughs> รองเท้า slipper
ชิวๆ feel like home
slipper กลางโตเกียว
โอ้โหจะบ้า แล้วใครบอกมาไลฟ์เฉยๆล่ะ
สวัสดีจากโคลัมเบียสวัสดีฮะ
ดีฮะ เอาจริงๆ fan con เราถ้าอยากให้เราสองคนทำอะไรก็
จริง เดี๋ยวนั่งปิดตรงนี้
พิมพ์มาได้นะครับโอเค นั่งปิดแล้วกินนัตโตะปิดไปพี่
กินไม่กินละ
เอาไม่เอาแล้ว
ตัวเองติดใจ
โอ้ย เหม็นนะตัว
เหม็นจริงไม่กล้าจับเสื้ออะไรเลยตอนนี้
โอ้โห โอ้โห อย่างนี้ก็ปลอมตัวกันไปเลย เขาป้ายกางเกงผมเอ้ยโอ้โห
มันไม่เลอะแล้วมันโดนมัน
เล่นสกปรก เล่นน้ำลาย
เอาเหรอ
ครับผมก็ ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้วแฟนคอนของพวกเรานะครับผมก็ใกล้แล้วอีก2 เดือนข้างหน้า
ครับ ใช่แล้ว ครับ
กดบัตรก็เร็วๆนี้แล้วเนาะ
เร็วๆนี้ก็กำลังคิดโชว์อยู่อย่างที่บอกไปนะว่าแบบใครอยากให้พวกผม PerthSanta ทำอะไรบอกได้เลยนะคือแบบก็
ใช่ครับ
กำลังวางแผนเหม็นมาก
แล้วก็แขะทั้งเลย
<laughs> อยากเอาล้างมือสุดๆ ก็สามารถบอกได้นะว่าแบบอยากให้พวกเราทำอะไรกัน
ใช่ ครับผม
นะจ๊ะ ก็ดีใจมากๆที่แบบทุกคนแบบรักเราแล้วก็ชอบเราขนาดนี้แล้วตะเกียก็เห็นมีคนแบบแท็กเราเข้ามาว่าแบบเฮ้ยมาให้มันไหลอโบออกไปให้ตาตานี่
จริง จะอันนี้ อ่ะ
นี่
เดี๋ยวอยู่บนหัวเนี่ย ครับยังไงนะ
ก็แบบอยาก
มี
แบบขอบคุณทุกคนนะที่รักเรามาเสมอเลยจริงๆ
ใช่ครับผม
support เราจนเรา
สุด
แบบขนาดนี้ก็แบบดีใจมากๆ
ๆจนเรามีทุกวันนี้ได้
ใช่
ก็ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวพวกเราก็จะหาอะไรมาเล่นให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับผม
ครับ นี่หมามันเตะปากพี่เบี้ยวเลย
ไม่หายไปแน่นอน นี่ เดี๋ยวผมต่อไปจะเป็นผมนี่แหละเด็กปากนี่
ไปเลยไป
อยากเล่นนะ ครับยังไงก็ฝากด้วยฮะเดี๋ยววันนี้ไปพักผ่อนแล้ว
นี่ รักนะจ๊ะเพิ่งเซ็นกันเสร็จเนี่ย
รักเหมือนกันนะครับใช่ก็เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะ
ขอบคุณมากครับให้หายคิดถึงั
ขอบคุณนะคร บ ให้กำลังใจนี่บ๊ายบาย
ให้ คิมิโนโตะบ๊ายบาย
ไป
บักต้ากอดพี่หนึ่งทีมา
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อะไร
กดเนี่ย
กดปิดนั่นแหละ เดี๋ยวก็จบตอนนี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ